ทีเด็ดฟุตบอลจาญแชมป์ประจำวันจันทร์ที่ 1 กรกฎาคมนะครับเริ่มเดือนใหม่นะครับขอให้พี่ๆ happy ทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับจัดมาให้เหมือนเดิม 7 คู่ต้องบอกกันเลยว่าคัดพิเศษมาฝากพี่ๆ FC ทุกท่านเลยสำหรับวันนี้นะครับมาในศึกของยูโร 2024 นะครับรอบ 16 ทีม 2 คู่นะครับในศึกของบราซิลซีรีเอ 1 คู่บราซิลซีรีบี 2 คู่และไปจบที่โคปาอเมริกานะครับอีก 2 คู่สำหรับ 7 คู่ในค่ำคืนนี้ต้องบอกว่าคัดพิเศษนะครับมาฝากจริงๆและพี่ๆท่านใดนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพื่อคลิปต่อไปนะครับเราจะได้มาพูดคุยมาวิเคราะห์ไปด้วยกันและพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอย่าลืมนะครับตามกันไว้เลยนะครับในครอบครัวของจาญแชมป์และเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปพูดคุยในค่ำคืนนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับฝากแนวทางค่ำคืนที่ผ่านมาให้พี่ๆได้ชมกันสักหน่อยนะครับแล้วแนวทางเมื่อคืนที่ให้ไว้นะครับตัวเน้น VIP นะครับให้ไปลองสวิตเซอร์แลนด์นะครับจัดเต็มรับทรัพย์ไปเต็มกระบุงนะครับและอีกหนึ่งคู่เยอรมันเจอกับเดนมาร์กเกมนี้ให้ไปต่อเจ้าภาพอย่างเยอรมันนี้นะครับรับทรัพย์ไปเช่นเคยและคู่ที่ 3 กับคู่ที่4นะครับคู่นี้นะครับให้ไปนะครับโบตาโฟโกเสมอไหนเสมอกันและก็คู่ของบาร์กันติโนนะครับเสมอไหนเสมอกันนะครับ2คู่นี้จบไปด้วยผลเสมอนะครับถือว่าจบเจ้าไม่เสียหายอะไรและอีกหนึ่งคู่นะครับเนวิน SC นะครับเจอกับอินเตอร์ไมอามี่ให้ไปรอนะครับอินเตอร์ไมอามี่ที่ 0.5-1 นะครับอินเตอร์ไมอามี่เอาชนะไปที่2-1 รับทรัพย์ไปเต็มกระบุงและอีกหนึ่งคู่นะครับอาร์เจนตินาต่อ1ลูกนะครับกับเปรูเกมนี้นะครับอาร์เจนตินานะครับชนะไปที่2-0นะครับรับทรัพย์อย่างงามและอีกหนึ่งคู่นะครับชิลีให้ไปต่อที่ 0.5 คู่นี้ต้องบอกว่าน่าเสียดายจริงๆนะครับคู่นี้จบไปด้วยผลเสมอนะครับและเสียครึ่งไปนะครับต้องบอกเลยว่าค่ำคืนที่ผ่านมานะครับพี่ๆในครอบครัวของจานยังบวกกันอย่างงามและรับทรัพย์กันเต็มกระบุงเลยและพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากเข้าครอบครัวของจานง่ายๆเลยครับเข้าไปที่ LINE นะครับผมและพิมพ์แอดนำหน้าตามมาด้วย CSS 999 หรือจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย แล้วคู่แรกนะครับที่จานหยิบยกมาให้นะครับในศึกของฟุตบอลยูโร 2024 นะครับระหว่างทางด้านของฝรั่งเศสเจอกับเบลเยียมนะครับเป็นรอบ 16 ทีม คู่นี้น่าจะทำการแข่งขันเวลา 4:59 น.เดี๋ยวเรามาดูผลงานของทางด้านฝรั่งเศสกันบ้างนะครับ 5 เกมหลังสุดที่ผ่านมาของพวกเขานะครับเก็บชัยไปได้ 2 เกมเสมอมา 3 เกมนะครับและยังไม่แพ้ใครเลยและเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับในรอบแบ่งกลุ่มของยูโรครับนะครับฝรั่งเศสนะครับเสมอกับทางด้านของโปแลนด์มาที่1-1 เดี๋ยวเรามาดูผลงานของเบลเยียมกันบ้างนะครับ5 เกมหลังสุดที่ผ่านมาของพวกเขานะครับเก็บชัยไป 3 เกมเสมอไป 1 เกมและพ่ายแพ้ไป 1 เกมและเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับในรอบแบ่งกลุ่มของยูโรคัพนะครับเบลเยียมเสมอกับยูเครนมาที่0-0 เดี๋ยวเรามาดูนะครับผล head to head กันบ้างนะครับสำหรับ 2 ทีมในการเจอกันมาทั้งหมด 5 ครั้งนะครับต้องบอกว่าเป็นทางของฝรั่งเศสทำได้ดีกว่านะครับฝรั่งเศสเก็บชัยไปได้ 2 เกมนะครับเสมอเป็น 2 เกมและพ่ายแพ้ให้กับเบลเยียมไปเพียงแค่ 1 เกมเท่านั้นนะครับและเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับแต่ว่าต้องย้อนกลับไปในปี 2021 นะครับเบลเยียมนะครับเล่นหน้าบ้านพ่ายให้กับฝรั่งเศสมานะครับที่3-2 อย่างน่าเสียดายเลยและผลประกอบการทั้ง 5 เกมที่ผ่านมานะครับจบสูงไป 2 เกมแล้วก็จบต่ำไป 3 เกม และเดี๋ยวเรานะครับมาดูคาดการณ์ความพร้อมก่อนเกมทางด้านของฝรั่งเศสนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเป็นทางด้านของคิลิน เอ็มบัปเป้นะครับกลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้งนะครับกองหน้าตัวเก่งนะครับในเกมเสมอของโปแลนด์มาด้วยที่1-1พ่วงด้วยนะครับที่1ลูกจุดโทษของเจ้าตัวและน่าจะลงสนามต่อเนื่องขณะที่อีกหนึ่งตัวรุกนะครับอย่างอองตวนกรีซมันน์นะครับก็จะกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหลังได้พักเป็นสำรองเกมที่ผ่านมาประสานงานกับทางด้านของอาเดียงราบิโอนะครับอุสมานเดมเบเล่โดยมีทางด้านของเอ็นเกเลอร์กองเต้และออริเองซูอาเมเน่นะครับคุมในกลางรับเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของเบลเยียมกันบ้างนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับยังไม่พร้อมใช้งานทางด้านของอักเซลวิเซสนะครับกับโทมัสมูนิเย่นะครับซึ่งอยู่ในระหว่างนะครับพักฟื้นร่างกายขณะนะครับในรายงานของโดดี้โลกาบิกาโดนะครับปีขวาจากเซบียนะครับพ้นโทษแบนกลับมาเป็นตัวเลือกอีกครั้งที่เหลือนะครับก็ไม่มีปัญหาเพิ่มเติมด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะมาทางด้านของเชอร์มี่โดกรูเควินดิบอยนะครับยานิกกัสลาโก้นะครับคอยสร้างสรรค์เกมร่วมกันปล่อยให้ทางด้านของรุมลูลูกากูยืนเป็นหน้าเป้านะครับผมและเดี๋ยวเรามาดูราคากันสักนิดนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเป็นทางด้านของฝรั่งเศสนะครับเปิดมาเป็นต่อแรกอยู่ที่ 0.5 และราคาต่อ2นะครับอยู่ที่ 0.5-1 ราคาสูงแรกนะครับอยู่ที่ 2-2.5 และราคาสูง2นะครับอยู่ที่ 2สำหรับคู่นี้นะครับทัศนะของจานนะครับขออนุญาตเก็บไว้ให้พี่ๆในครอบครัวของจานนะครับครอบครัว VIP ของจานนะครับและพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจทัศนะคู่นี้ตามจานเข้ามาในครอบครัว VIP ของจานได้เลยคู่ที่2นะครับในค่ำคืนนี้จะเป็นทางด้านของโปรตุเกสนะครับเจอกับทางด้านของสโลวีเนียคู่นี้จะทำการแข่งขันเวลา 2:00 ตรงเดี๋ยวเรามาดูผลงานของโปรตุเกสกันบ้างนะครับ5เกมหลังสุดที่ผ่านมานะครับรวมทุกรายการพวกเขานะครับเก็บชัยไปได้3เกมนะครับและก็พ่ายแพ้ไป2เกมและเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับในรอบแบ่งกลุ่มยูโรคัพนะครับโปรตุเกสพ่ายกับทางด้านของจอร์เจียไปที่2-0เดี๋ยวเรามาดูผลงานของสโลวีเนียกันบ้างนะครับ5เกมหลังสุดที่ผ่านมานะครับของพวกเขานะครับเก็บชัยไปได้1เกมและเสมอไป4เกมและยังไม่แพ้ใครเลยนะครับและเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับในรอบแบ่งกลุ่มของยูโรคัพนะครับสโลวีเนียนะครับเสมอกับอังกฤษมาได้ที่0-0เดี๋ยวเรามาดูนะครับ head to head กันบ้างนะครับสำหรับ2ทีมในการเจอกันมาแค่เพียง1นัดเท่านั้นนะครับ และเริ่มนะครับการเจอกันนะครับในปีนะครับ2024นะครับช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมาเป็นทางด้านของสโลวีเนียนะครับเก็บชัยไปได้นะครับและเอาชนะโปรตุเกสมาได้ที่2-0นะครับและผลประกอบการนะครับจบต่ำไปเพียงแค่1ครั้งเท่านั้นและเดี๋ยวเรานะครับมาดูคาดการณ์ความพร้อมก่อนเกมกันบ้างนะครับของโปรตุเกสนะครับของเฮดโค้ชอย่างโรเบโต มาร์ติเนสนะครับผ่านเข้ารอบมานะครับพวกเขาในฐานะแชมป์กลุ่มด้วยผลงานนะครับชนะ2เกมนะครับและพ่ายแพ้ไป1เกมส่วนสภาพวันพร้อมวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าต้อนรับการกลับมาของทางด้านของราฟาเอล เลเอลนะครับปีกตัวเก่งนะครับที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งหลังจากในเกมพ่ายจอร์เจียนะครับพวกเขานะครับ rotation ผู้เล่นไปหลายคนมากๆเลยและแข้งแกนหลักอย่างโบรโนซินวาวิตินยานะครับแล้วก็สุอัลคันเซโลนะครับที่ได้พักนะครับพร้อมจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้และด้านการจัดทัพนะครับพวกเขาจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับโดยที่ 3 ประสานในแดนหน้าจะเป็นทางด้านของโบรนโดซิวา ลาฟาเอลเลอานะครับกัปตันทีมโดยคริสเตียโนโรนัลโดนะครับที่ทัวร์นาเมนต์นี้นะครับยังยิงประตูไม่ได้เลยและจะลงล่าสกอร์ในค่ำคืนนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับทางด้านของสโลวีเนียกันบ้างนะครับของกุนซือนะครับมาตัสเคสนะครับพวกเขาผ่านเข้ารอบมาในฐานะนะครับอันดับ 3 ที่ดีที่สุดของกลุ่ม C ส่วนสภาพความพร้อมนะครับวันนี้เขาจะขาดทางด้านของเอริกยานซ่านะครับแบ็กซ้ายที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามโอกาสจะตกไปทางด้านของโยรูนะครับบัคโคเวสนะครับลงมาทำหน้าที่แทนและด้านการจัดทัพนะครับคาดว่าพวกเขาจะใช้ระบบ 4-4-2 แดนกลางจะวางทางด้านของอดัมเซลินคอยปั้นเกมนะครับสนับสนุน2 6 ในแดนหน้าอย่างบินจามินเชตโก้นะครับอันดัสชาโลปานะครับผมนะ2แข้งนะครับที่ยังยิงประตูให้ทีมชาติไม่ได้เลยในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับแม้สถิตินะครับจะมีโอกาสยิงนะครับค่อนข้างเยอะก็ตามและเดี๋ยวเรานะครับมาดูราคากันบ้างสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเป็นทางด้านของโปรตุเกสนะครับเปิดมาเป็นต่อแรกนะครับอยู่ที่1-1.5 และราคาต่อ2นะครับอยู่ที่ 1.5 ราคาสูงแรกนะครับอยู่ที่ 2.5 ราคาสูง2นะครับอยู่ที่2-2.5 แล้วสำหรับคู่นี้นะครับจานยังมีกิจกรรมดีๆมาฝากพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับกิจกรรมทายผลฟุตบอลนะครับทายถูกนะครับรับไปเลยชุดกีฬาตาสโมสรไหนก็ได้เพียงแค่พิมพ์แฮชแท็กจานแชมป์ตามด้วยชื่อทีมตามด้วยผลสกอร์ทายถูกนะครับรับไปเลยและจัดส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลย แล้วคู่ที่ 3 ในค่ำคืนนี้นะครับเรามากันในศึกของบราซิลซีรีเอ1คู่นะครับระหว่างไพมารัสนะครับกับทางด้านของคอเรนเทียนนะครับคู่นี้จะทำการแข่งขันเวลา 6 โมงเช้าเดี๋ยวเรามาดูตารางคะแนนกันสักนิดนะครับอย่างเจ้าบ้านอย่างพัสไมรัสนะครับพวกเขาอยู่ในอันดับที่ 4 แข่งไปทั้งหมด 12 นัดนะครับชนะ 7 เสมอ 2 พ่ายแพ้ไป 3 เกมและตอนนี้มีทั้งหมด 23 คะแนนและผู้มาเยือนนะครับอย่างคอเรนเทียนนะครับพวกเขาอยู่ในอันดับที่ 18แข่งไปทั้งหมด 12 นัดนะครับชนะ 1 เสมอ 6 แพ้ 5 ตอนนี้มีทั้งหมด 9 คะแนนเดี๋ยวเรานะครับมาดูผลงานของเจ้าบ้านกันบ้างนะครับในการเล่นในบ้านของตัวเอง 5 เกมหลังสุดที่ผ่านมาเก็บชัยมาได้ 4 เกมนะครับเสมอเป็น 1 เกมและยังไม่แพ้ใครเลยและเกมล่าสุดนะครับเจ้าบ้านอย่างไพไมรัสนะครับเอาชนะทางด้านของยูเวนตุเด้มาได้ที่3-1เดี๋ยวเรามาดูผลงานของผู้มาเยือนนะครับอย่างคอเรเทียนกันบ้างนะครับ5เกมหลังสุดที่ผ่านมาของพวกเขานะครับในการเล่นนอกบ้านเก็บชัยมาได้ 1 เกมเสมอไป 2 เกมและพ่ายแพ้ไป 2 เกมและเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับคอริเทียนนะครับออกไปทางด้านของแอตเลติโกพานานิเช่นะครับและก็เสมอมาที่1-1และเดี๋ยวเรานะครับมาดูผล head to head กันบ้างนะครับสำหรับทั้ง2ทีมในการเจอกันมาทั้งหมด 5 ครั้งต้องบอกว่าเจ้าบ้านอย่างพัสไมรัสนะครับทำได้ดีฝ่าเก็บชัยมาได้2เกมนะครับแล้วก็เสมอไป3เกมและยังไม่เคยแพ้ให้กับผู้มาเยือนเลยและเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับพัสไมรัสนะครับเล่นหน้าบ้านนะครับเสมอกับทางด้านของคอริเทียนมานะครับที่2-2และผลประกอบการทั้ง5เกมที่ผ่านมานะครับจบสูงมา3เกมแล้วก็จบต่ำไป2เกม แล้วราคาในค่ำคืนนี้เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างพัสไมรัสนะครับเปิดมาเป็นต่อนะครับอยู่ที่ 1 ช่วงตัวราคาต่อแรกและราคาต่อ2นะครับอยู่ที่1-1.5 และราคาสูงแรกนะครับอยู่ที่ 2.5 ราคาสูง2นะครับอยู่ที่2-2.5 สำหรับมุมมองของจานนะครับง่ายๆเลยเกมนี้นะครับให้ไปมองนะครับที่สูงแรก 2.5 รับรองคู่นี้นะครับสูงสวยงามแน่นอนฟันธง แล้วคู่ที่4ในค่ำคืนนี้นะครับเรามากันในศึกของบราซิลซีรีส์บีกันบ้างนะครับระหว่างทางเจ้าบ้านอย่างซานโตสนะครับเจอทางด้านของชาเปโคเอเซ่นะครับคู่นี้จะทำการแข่งขันเวลา 5:00 ตรงเดี๋ยวเรามาดูตารางคะแนนเจ้าบ้านกันบ้างนะครับอย่างซานโตสนะครับพวกเขาอยู่ในอันดับที่6แข่งไปทั้งหมด12นัดนะครับชนะมา6เกมเสมอ1และพ่ายแพ้ไป5เกมตอนนี้มีทั้งหมด19คะแนนและผู้มาเยือนนะครับอย่างชาเปโคเอนเซ่นะครับพวกเขาอยู่ในอันดับที่16แข่งไปทั้งหมด12นัดนะครับชนะ3เสมอ5แพ้ไป4เกมและตอนนี้มีทั้งหมด14คะแนนเดี๋ยวเรามาดูผลงานนะครับของเจ้าบ้านอย่างซานโตสกันบ้างนะครับผลงานในการเล่นในบ้านนะครับของตัวเองนะครับ5นัดหลังสุดที่ผ่านมาเก็บชัยไปได้ถึง4เกมนะครับและพ่ายแพ้ไป1เกมและเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับซานโตสนะครับเล่นในบ้านตัวเองเอาชนะทางด้านของโกยาสมาได้ที่2-0อย่างสวยงามเดี๋ยวเรามาดูผลงานของผู้มาเยือนกันบ้างนะครับอย่างชาเปโคเอนเซ่นะครับ5เกมหลังสุดนะครับในการเล่นนอกบ้านนะครับเก็บชัยมาได้เพียงแค่1เกมเท่านั้นเสมอไป2เกมและพ่ายแพ้ไป2เกมและเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับชาโปโคเอนเซ่นะครับเล่นนอกบ้านเอาชนะทางด้านของอเมซนาสมาได้ครับที่1-0อย่างสวยงามเลย เดี๋ยวเรานะครับมาดู head to head กันบ้างนะครับสำหรับ2ทีมในการเจอกันมาทั้งหมด5ครั้งต้องบอกว่าเจ้าบ้านอย่างซานโตสนะครับทำได้ดีกว่าในการเจอกันมาทั้งหมด5ครั้งนะครับเก็บชัยไปได้ถึง4เกมและพ่ายแพ้ไปเพียงแค่1เกมเท่านั้นและเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับแต่ว่าต้องย้อนกลับไปในปี 2021 นะครับซานโตสนะครับเล่นหน้าบ้านเอาชนะทางด้านของชาเปโคเอนเซ่นะครับมาที่2-0และผลประกอบการที่ผ่านมาทั้ง5เกมนะครับต้องบอกว่าจบต่ำไปถึง5เกมเลย แล้วราคาในค่ำคืนนะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างซานโตนะครับเปิดมาเป็นต่อแรกอยู่ที่1-1.5 นะครับและราคาต่อ 2 อยู่ที่ 1 ราคาสูงแรกนะครับอยู่ที่ 2.5 ราคาสูง2นะครับอยู่ที่2-2.5 สำหรับมุมมองของจานะเกมนี้นะครับให้ไปต่อเจ้าบ้านอย่างซานโตนะครับที่ 1 รับรองคืนนี้ข้ามกำแพงตัวเองได้อย่างสบายแน่นอนและคู่ที่ 5 ในค่ำคืนนี้ครับจะเป็นทางด้านของ CRB Mexico นะครับเจอทางด้านของ Bus Cross FC นะครับคู่นี้จะทำการแข่งขันเวลา 7 โมงเช้าเดี๋ยวเรามาดูตารางคะแนนกันบ้างนะครับอย่างเจ้าบ้านอย่าง CRB Mexico นะครับพวกเขาอยู่ในอันดับที่ 17 แข่งไปทั้งหมด 10 นัดนะครับชนะมา 3 เกมเสมอ 3 พ่ายแพ้ไป 4 เกมและตอนนี้มีทั้งหมด 12 คะแนนและผู้มาเยือนนะครับอย่าง Bus Cross FC นะครับพวกเขาอยู่ในอันดับที่ 18 แข่งไปทั้งหมด 12 นัดนะครับชนะ 2 เกมเสมอ 5 แพ้ 5 นะครับและตอนนี้มีทั้งหมด 11 คะแนนเดี๋ยวเรามาดูนะครับผลงานของเจ้าบ้านกันบ้างนะครับอย่าง CRB Mexico นะครับ5เกมหลังสุดที่ผ่านมานะครับที่พวกเขาเล่นในบ้านถึง 5 เกมนะครับต้องบอกกันเลยว่าเก็บชัยไปได้ถึง 5 เกมกันเลยและเกมล่าสุดนะครับ CRB Mexico นะครับเก็บชัยทางด้าน เอาชนะทางด้านของอันนี้มาได้นะครับโกรานี SP นะครับมาที่1-0อย่างสวยงามเดี๋ยวเรามาดูผลงานทางด้านของ Basco FC กันบ้างนะครับผลงานของผู้มาเยือนนะครับในการเล่นนอกบ้าน 5 เกมหลังสุดที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าสถิติการเล่นนอกบ้านนะครับไม่ค่อยดีเลยไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยนะครับ5เกมหลังสุดที่ผ่านมาเสมอไป2เกมนะครับและพ่ายแพ้ไป3เกมและเกมล่าสุดนะครับทางด้านของ Basco FC นะครับเสมอกับอีเทโนมานะครับที่1-1เดี๋ยวเรามาดูผลงาน Head to Head กันบ้างนะครับสำหรับ 2 ทีมในการเจอกันมาแค่เพียง 4 ครั้งเท่านั้นนะครับทางด้านเจ้าบ้านอย่าง CRB Mexico นะครับเก็บชัยมาได้ 1 เกมนะครับเสมอไป 1 เกมและก็พ่ายแพ้ไป 1 เกม ต้องบอกเลยว่าสถิติ Head to Head สำหรับ 2 ทีมนะครับสูสีกันอย่างมากๆเลย และเดี๋ยวเรานะครับมาดูผลประกอบการทั้ง 4 เกมกันบ้างนะครับจบสูงนะครับไปเพียงแค่ 1 เกมเท่านั้นนะครับจบต่ำไป 2 เกม แล้วก็จบเสมอไป 1 เกม แล้วราคาในค่ำคืนนี้นะครับเป็นเจ้าบ้านอย่าง CRB Mexico นะครับผมนะเปิดมาเป็นต่อแรกอยู่ที่ 0.5-1 นะครับและราคาต่อ 2 อยู่ที่ 1 ราคา2แรกนะครับอยู่ที่2-2.5 และราคาสูง2นะครับอยู่ที่ 2สำหรับมุมมองของจานะเกมนี้นะครับไม่ต้องอะไรมากเลยครับให้ไปมองต่ำนะครับมองต่ำรับรองสวยงามแน่นอนไปมองต่ำแรกนะครับที่2-2.5 รับรองคู่นี้นะครับไม่น่าจะมีประตูเกิน 1 ลูกอย่างแน่นอนฟันธงแล้วคู่ที่ 6 ในค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวจานขออนุญาตย้ายไปทางด้านของโคปาอเมริกากันบ้างนะครับระหว่างทางด้านของเจ้าภาพอย่างสหรัฐอเมริกานะครับเจอกันทางด้านของอุรุกวัยคู่นี้นะจะทำการแข่งขันเวลา 8 โมงเช้าเดี๋ยวเรานะครับมาดูตารางคะแนนกันสักหน่อยทางด้านของเจ้าภาพนะครับอย่างสหรัฐอเมริกานะครับพวกเขามี 3 คะแนนนะครับแข่งไปแล้ว 2 นัดนะครับชนะมา 1 เกมและพ่ายแพ้ไป 1 เกมและผู้มาเยือนนะครับอย่างอุรุกวัยนะครับตอนนี้พวกเขามี 6 คะแนนเก็บชัยมาได้ทั้ง 2 เกมเลยนะครับและเดี๋ยวเรามาดูผลงานทางด้านของเจ้าภาพอย่างสหรัฐอเมริกากันบ้างนะครับ5เกมหลังสุดที่ผ่านมานะครับรวมทุกรายการพวกเขานะครับเก็บชัยมาได้ 2 เกมเสมอไป 1 เกมและพ่ายแพ้ไป 2 เกมและเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับในรอบแบ่งกลุ่มในศึกของโคปาอเมริกาครับนะครับเจ้าภาพอย่างสหรัฐอเมริกานะครับพ่ายให้กับปานามามาที่2-1 อย่างน่าเสียดายเลยเดี๋ยวเรามาดูผลงานของอุรุกวัยกันบ้างนะครับต้องบอกเลยว่า 5 เกมหลังสุดที่ผ่านมานะครับฟอร์มค่อนข้างดีเลยเก็บชัยมาได้ 3 เกมนะครับเสมอไป 1 เกมและพ่ายแพ้ไป 1 เกมและเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับในศึกของโคปาอเมริกาครับนะครับรอบแบ่งกลุ่มนะครับอุรุกวัยนะครับเอาชนะทางด้านของโบลิเวียมาได้ที่5-0 ต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆเดี๋ยวเรามาดูนะครับผล head to head กันบ้างนะครับสำหรับ 2 ทีมในการเจอกันมาเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับและทั้ง 2 คู่นะครับต้องบอกว่าสูสีกันมากเลยทั้ง 2 คู่นะครับไม่มีผลแพ้ไม่มีผลชนะนะครับเป็นจบเสมอทั้ง 2 เกมที่ผ่านมาและผลประกอบการนะครับทั้ง 2 เกมนะครับที่ทั้งคู่เจอกันต้องบอกเลยว่าจบต่ำไปทั้ง 2 เกม และเดี๋ยวเรานะครับมาดูคาดการณ์ความพร้อมก่อนเกมกันบ้างทางด้านของสหรัฐอเมริกานะครับอย่างกุนซือของเกร็กเบฮัตเตอร์นะครับเพิ่งจะพาให้กลับปานามามานะครับที่1-2นะครับผมนะทำให้ 2 นัดนะครับที่ผ่านมายังมีเพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้นสำหรับความพร้อมก่อนทีมลงสนามนะครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านของทีมโอเวอาร์นะครับตัวรุกนะครับสังกัดยูเวนตุสนะครับที่ติดโทษแบนนะครับรับตรงจากแมตช์ดังกล่าวที่ผ่านมาคาดว่าเฮดโค้ชอย่างเบอร์ฮันเตอร์นะครับเตรียมวางหมากมาในระบบ 4-3-3 โดยมีทางด้านของเบนดอนอารันสันนะครับโบลาฟินบาโลกันนะครับคิดเตียนโพลสิตเป็น3ประสานในแดนหน้าคอยล่าสกอร์และทางด้านของอุรุกวัยนะครับเฮดโค้ชอย่างมาเซโรบิเอลซ่านะครับเพิ่งจะไล่ถล่มทางด้านของโบลิเวียนะครับมาที่5-0 อย่างสวยงามนะครับทำให้ 2 เกมนะครับเก็บ 6 แต้มเต็มทำให้โอกาสเข้ารอบต่อไปค่อนข้างสดใสกว่าทีมอื่นในกลุ่มอย่างแน่นอนและสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมแต่อย่างใดแน่นอนนะครับว่าขุมกำลังหลักทั้งหมดอยู่กันครบเครื่องคาดว่าทางด้านของบิเอลซ่านะครับเฮดโค้ชนะครับเตรียมจัดทัพมาในระบบ 4-3-2-1 นะครับโดยมีทางด้านของลุยส์โซเลสนะครับออกสตาร์ทยืนหน้าตาข่ายและใช้ทางด้านของจอร์เจียนเดออารัสกานะครับ รับอาสาปั้นเกมลุกอยู่ด้านหลังตามสูตรและเดี๋ยวเรานะครับมาดูราคากันบ้างสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเป็นทางเจ้าภาพอย่าง USA นะครับเปิดมาเป็นต่อแรกนะครับอยู่ที่ 0-0.5 และราคา2นะครับเสมอในเสมอกันและราคาสูงแรกนะครับอยู่ที่ 2-2.5 และราคาสูง2นะครับอยู่ที่ 2.5 สำหรับมุมมองของจันนะครับเกมนี้นะครับให้ไปมองต่ำนะครับที่ 2.5 รับรองคู่นี้นะมีแค่1ประตูก็เกินพอแล้วสำหรับคู่นี้ แล้วคู่สุดท้ายนะครับในค่ำคืนนี้ในศึกของโคปาอเมริกานะครับคู่ที่ 7 ของเราที่จานหยิบยกมาพูดคุยนะครับจะเป็นทางด้านของโบลิเวียเจอกันทางด้านของปานามาคู่นี้จะมาแข่งขันเวลา 8 โมงเช้านะครับเดี๋ยวเรามาดูตารางคะแนนกันสักนิดนึงทางด้านของโบลิเวียนะครับตอนนี้พวกเขายังไม่มีคะแนนเลยนะครับ2เกมที่ผ่านมาพวกเขาพ่ายแพ้ไปถึง2เกมและทางด้านของปานามานะครับพวกเขามี3แต้มนะครับ2เกมที่ผ่านมานะครับพวกเขาเก็บชัยไปได้1เกมและพ่ายแพ้ไป1เกมและเดี๋ยวเรานะครับมาดูนะครับผลงานทางด้านของโบลิเวียกันบ้างนะครับ5เกมหลังสุดที่ผ่านมาของพวกเขานะครับต้องบอกว่าย่ำแย่จริงๆ5เกมที่ผ่านมานะครับไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยพ่ายแพ้ไปถึง5เกมและเกมล่าสุดนะครับในรอบแบ่งกลุ่มของโคปาอเมริกาครับนะครับโบลิเวียพ่ายให้กับอุรุกวัยมานะครับที่5-0เดี๋ยวเรามาดูผลงานของปานามากันบ้างนะครับ5เกมหลังสุดที่ผ่านมานะครับพวกเขาเก็บชัยมาได้3เกมและพ่ายแพ้ไป2เกมและเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับในรอบแบ่งกลุ่มของโคปาอเมริกาครับนะครับปานามาเอาชนะเจ้าภาพอย่างสหรัฐอเมริกามาได้ที่2-1อย่างสวยงามเลยและเดี๋ยวเรานะครับมาดูผล head to head กันบ้างนะครับสำหรับ2ทีมในการเจอกันมาทั้งหมด5ครั้งนะครับต้องบอกว่าทางด้านของโบลิเวียนะครับเก็บชัยไปได้เพียงแค่1เกมเท่านั้นและพ่ายแพ้ให้กับปานามาไปถึง4เกมและผลประกอบการนะครับทั้ง5เกมที่ผ่านมานะครับจบสูงมา3เกมแล้วก็จบต่ำไป2เกมและเดี๋ยวเรานะครับมาดูราคากันสักนิดหนึ่งสำหรับค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านของปานามาเปิดมาเป็นต่อแรกนะครับอยู่ที่ 0.5-1 นะครับและราคาต่อ2นะครับอยู่ที่1ราคาสูงแรกนะครับอยู่ที่ 2.5 และราคาสูง2นะครับอยู่ที่ 2-2.5 สำหรับมุมมองของจานคู่นี้ขออนุญาตชี้ไปทางปานามานะครับที่ 0.5-1 รับรองคืนนี้ข้ามกำแพงตัวเองได้อย่างสบายแน่นอนฟันธง ก็จบไปแล้วครับสำหรับ 7 คู่ที่จานหยิบยกมาให้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลกันสักนิดหนึ่งครับสำหรับฟุตบอลยูโร 2024 นะครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับระหว่างฝรั่งเศสกับเบลเยียมนะครับคู่นี้นะครับเป็นตัวเน้น VIP ของจานนะครับพี่ๆท่านใดนะครับอยากได้ทัศนะตามจานเข้ามาในครอบครัวได้เลยและคู่ที่2นะครับระหว่างโปรตุเกสกับสโลวีเนียคู่นี้นะครับจานยังมีกิจกรรมดีๆมาฝากพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับกิจกรรมทายผลฟุตบอลทายถูกนะครับรับไปเลยนะครับชุดกีฬาตาสโมสรไหนก็ได้และคู่ที่3นะครับระหว่างทางด้านของไพเมรัสนะครับเจอกับทางด้านของโคลิเทียนนะครับคู่นี้นะครับจานให้ไปสูงนะครับที่ 2.5 รับรองคู่นี้นะครับสูงเสียดฟ้าแน่นอนและคู่ที่4นะครับทางด้านของซานโตสนะครับเจอกับทางด้านของชาเปโคเอนเซ่นะครับเกมคู่นี้นะครับจานให้ไปต่อซานโตสนะครับที่1ชุนตัวรับรองนะครับมีไม่ต่ำกว่า1แน่นอนและคู่ที่5นะครับจะเป็นทางด้านของ CRB Maxio นะครับเจอทางด้านของ Bascos FC นะครับคู่นี้อาจารย์ให้ไปมองต่ำนะครับไปต่ำที่ 2-2.5 รับรองคู่นี้นะเต็มที่ก็ไม่เกิน1ประตู และคู่ที่6นะจะเป็นทางด้านของสหรัฐอเมริกาเจอกันทางด้านของอุรุกวัยเกมนี้นะครับจานให้ไปมองต่ำที่ 2.5 คู่นี้นะเต็มที่นะครับอาจารย์ให้เลยนะครับเสมอกันที่1-1รับรองไม่เกินไปฝั่งนี้แน่นอน และคู่สุดท้ายนะครับทางด้านของโบลิเวียเจอกับปานามาเกมนี้นะครับให้ไปต่อปานามานะครับที่ 0.5-1 เพราะ head to head ที่ผ่านมานะครับปานามาทำได้ดีกว่าทางด้านของโบลิเวียอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยค่ำคืนนี้ครับปานามาข้ามกำแพงตัวเองได้อย่างสบายก็จบไปทั้งหมด 7 คู่นะครับอาจารย์ต้องบอกเลยว่าขอฟันธงทั้งหมด 7 คู่เลยและพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากเข้าครอบครัวของอาจารย์ง่ายๆเลยนะครับเพียงเข้าไปที่ LINE แล้วพิมพ์แอดนำหน้าและตามมาด้วย CSS 999 หรือจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยสำหรับวันนี้นะครับจารย์แชมป์ขออนุญาตลาพี่ๆ FC ทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ